สงกรานต์ปีนี้มีฤกษ์ไหว้พระมาให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับการไหว้พระนะคะ ก็คือเทปนี้ทุกคนก็จะได้ดูก่อนช่วงสงกรานต์ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะนะคะ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าทำไมเราต้องมีการไหว้พระทำไมเราต้องมีการสรงน้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะได้แบบเข้าใจเคลียร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเทศกาลสงกรานต์ของไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากเทศกาลโฮลี่ของอินเดีย
อืม อืม
วันที่1วันเดียวกับสงกรานต์ไทยเลยจริงๆมันไม่ได้จัดขึ้นวันที่13หรือ15จริงๆปกติมันต้องเป็น1มาตลอดนะ
อืม อ่าฮะ
อ่าพอมันเป็นเดือนเนี้ยมันดันเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเราจะมานั่งปาสีแบบคนอินเดียเนี่ยก็คงไม่ได้
ค่ะ แต่อินเดียก็ร้อนปะ
คนไทยก็เลย ในเมืองนั้นอ่ะไม่รู้สึกเหมือนจะไม่ร้อนเมืองที่จัดเทศกาลเนี่ยเหมือนจะไม่ร้อน
อ่า อ่า
เมืองนั้นมันไม่ร้อน มันก็เลยปาสีกันได้พอที่ไทยมันร้อนเนี่ยมันก็เลยเป็นปาน้ำแทนแต่จริงๆถามว่า
อืมเราก็เลยฉีดน้ำ
มันเกิดขึ้นที่ไทยอย่างเดียวไหมก็ต้องบอกว่าไม่จริงๆแล้วเนี่ยมีที่จีนก็มีนะเทศกาลสงกรานต์ที่จีนก็มีเทศกาลแบบนี้เหมือนกันแต่มันเป็นจีนที่อยู่ติดกับอินเดียอย่างเงี้ย
อืม อืม
พม่าลาวกัมพูชา
ไม่แล้วมันมีทำไม
จริงๆมันมีเพราะอย่างที่บอกมันเอาอันนั้นมาดัดแปลงแค่นั้นเองเพราะคำว่าสงกรานต์เนี่ยมันเป็นคำว่าการย้ายของดวงดาวสันสกฤตแปลเป็นไทยออกมาแปลว่าการย้ายของดวงดาวก็คือการที่เราขึ้นปีใหม่ขึ้นมา
อืม
จริงๆรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นประเพณีที่ตามมาทีหลังด้วยซ้ำเพราะตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การปาสีเฉยๆ
อืม อืม
อ่าแต่
แต่ว่าคนไทยก็มีความเชื่อที่พอเรามีการรดน้ำดำหัวเนี่ยค่ะเราก็จะจริงๆถ้าคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยการที่วันที่13 14 15ที่คุณเอาพระออกมาทำความสะอาดมาอะไรเงี้ยถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะปกติเนี่ยค่ะห้องพระหรือหิ้งพระหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ได้เช็ดทำความสะอาดทุกวันมันมีฝุ่นมันทำให้แบบมีคราบอะไรพวกนี้ซึ่งฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยมันต้องสะอาดโปร่งไม่อมฝุ่นไม่กักฝุ่นเพราะฉะนั้นการที่คุณทำความสะอาดห้องพระทำความสะอาดใหญ่ถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยในเคสของการที่ทำให้มันสะอาดปลอดโปร่งขึ้น
อืม อืม อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าเราก็มีการดัดแปลงไงเราเอาพระออกมาเช็ดทำความสะอาดเสร็จเราก็จะมีการรดน้ำดำหัว
อ่าของผู้ใหญ่ด้วยปะผู้ใหญ่ก็ต้องได้นะ
ถูกไหมคือ เราทำให้ผู้ใหญ่ด้วยแล้วเราก็ทำให้พระพุทธรูปที่เราทำความสะอาดที่บ้านเราด้วยเพียงแต่ว่าหลังๆมาก็มีความเชื่อว่าเอ้ยถ้าเราอยากฉลาดเราต้องราดน้ำไปที่หัวพระพุทธรูปถ้าเราอยาก ได้เมตตาต้องราดที่ไหล่ถ้าเราอยากรวยต้องราดที่มืออะไรพวกนี้
อืม
คืออันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าให้ทุกคนลองคิดตามก็พอว่าถ้าตอนเนี้ยสิ่งที่ทุกคนราดไปที่หัวเนี่ยไม่ใช่พุทธรูปแต่เป็นพระจริงๆที่แบบใส่จีวรจริงๆมานั่งอยู่อ่ะคุณกล้าราดน้ำใส่หัวเขาไหมมันคือการ นับถือหรือเปล่า
Ice Bucket Challenge
มันคือการนับถือหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะพอเป็นอย่างเงี้ยค่ะเวลาคุณรดน้ำดำหัวไม่ว่าคุณจะทำกับผู้ใหญ่ที่เป็นอาจจะทำให้พ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็รดไปที่มือของท่านนะคะอย่าไปรดใส่หัวหรือศีรษะต่อให้เป็นพระพุทธรูปนะคะไอความเชื่อที่ว่าลาดหัวแล้วจะฉลาดเนี่ยก็คิดว่ามันไม่ค่อย make sense แล้วมันไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่ก็ถ้าจะราดนะคะหรือจะรดน้ำดำหัวเนี่ยก็ทำที่มือนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำไมมันถึงเป็นความเชื่อที่เราต้องทำมาตลอดนะคะเพราะว่าเอากันจริงๆก็คือเวลาคุณรดน้ำดำหัวทำความสะอาดอะไรพวกนี้ค่ะมันสมัยก่อนเขาจะใช้อะไรน้ำอบใช่ไหมน้ำอบน้ำปรุงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ห้องพระมีกลิ่นหอมนะคะสะอาดเฟรชอย่างเงี้ยก็จะทำให้มีเทพมาอยู่เทพมาอวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เราไม่เคยรู้สึกเราไม่เคยรดน้ำที่ไหล่ของพระด้วยนะ
อืม
จะถ้าสมัยก่อนน้ำปรุงนะจะถูกเช็ดไว้ที่เท้าโดยเฉพาะเลยเพราะว่า
อืม
น้ำปรุงมันเป็นด่างชนิดหนึ่งทำให้มันกัดตัวพื้นผิวของพระพุทธรูปด้วยเขาก็จะไม่ค่อยนิยมรดที่ตัวเท่าไหร่อันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะ
อืม ใช่
ตามประวัติแล้ว
ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกก็คือถ้าสมมติว่าผู้คนจะทำเนี่ยค่ะก็คือรดที่มือแล้วก็ในสาเหตุที่ทำไมถึงต้องมีรดน้ำดำหัวก็เพราะว่าน้ำที่ทุกคนเอามาทำเนี่ยเราก็จะมีการผสมน้ำหอมนะคะผสมน้ำปรุงเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะพอเราทำเสร็จห้องเราก็จะสะอาดหอมก็จะทำให้มีเทพมาอวยพรก็คือถือว่าเป็นอะไรโชคดีรับปีใหม่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งสำหรับเทปนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรามีข้อมูลพิเศษมาบอกนะคะจริงๆถ้าใครอยากจะฟังแล้วอุ๊ยอยากจะทำความสะอาดที่บ้านจังเลยอยากจะสรงน้ำพระที่บ้านจังเลยอยากจะไหว้พ่อแม่จังเลยก็สามารถปฏิบัติตามฤกษ์สำหรับปี 2567 แล้วแบ่งแยกด้วยนะคะคือถ้าคุณทำอาชีพประจำหรือทำอาชีพที่เป็นเงินเดือนอะไรพวกนี้หรือเป็นอาชีพที่รับเป็นจ็อบเป็นโปรเจกต์อันนี้มีฤกษ์ให้ต่างกันต้องตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะก็อย่างที่บอกนะคะก่อนอื่นเลยนะคะนอกจากเราจะมีฤกษ์แล้วนะคะเราก็ต้องใส่สีเสื้อผ้าให้ถูกด้วยนะคะใช้กลิ่นน้ำหอมให้ถูกค่ะก็คือคุณสามารถเปิดแอปอรวีนะคะเลือกไปที่หมวดหมู่ขอความช่วยเหลือนะคะในการที่จะเลือกสีเสื้อผ้าหรือกลิ่นน้ำหอมที่จะมาผสมในน้ำที่เราจะไปสรงน้ำพระพุทธรูปได้นะคะซึ่งฤกษ์ที่เราจะให้เนี่ยค่ะมีอยู่2วันก็คือวันที่13กับวันที่15นะคะแต่ว่าต้องฟังช่วงเวลากันให้ดีนะคะคุณก็ต้องดูให้ดีว่าเฮ้ยบ้านของเราลักษณะการเงินเป็นเรื่อยๆหรือลักษณะการเงินของบ้านเราเป็นแบบเป็นโปรเจกต์เป็นจ็อบซึ่งอันนี้มีผลมากกับฤกษ์นี้นะคะซึ่งขออนุญาตมองเพราะว่ากัด list ไว้แล้วเดี๋ยวจะได้แบบไม่ผิดนะคะถ้าบ้านเลขที่ของคุณนะคะผลรวมได้1หรือได้9ซึ่งถ้าเป็นลูกเพจคนใหม่มาฟังนะคะบ้านเลขที่รวมกันได้1กับ9คืออะไรไปฟังเทปนี้ก่อนนะคะดูเทปนี้ก่อนให้เรียบร้อยแล้วคำนวณบ้านเลขที่ตัวเองให้ถูกต้องเพราะถ้าคุณคำนวณบ้านเลขที่ตัวเองไม่ถูกต้องเดี๋ยวคุณจะได้ฤกษ์ไปผิดนะคะเพราะฉะนั้น กด pause เทปนี้ไว้ก่อนกดเบรกเทปนี้ไว้ก่อนนะไปดูเทปนี้ให้จบก่อนนะคะก็คือถ้าผลรวมของคุณบ้านเลขที่ได้1หรือได้9นะคะคุณสามารถไหว้ได้2วันอยู่แล้วแหละก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสถ้าคุณทำอาชีพที่เป็นอาชีพได้เงินทุกๆเดือนอยู่แล้วได้เงินเป็นงานประจำเป็นจ็อบประจำเนี่ยค่ะวันอังคารเนี่ยให้คุณไหว้ตอน 11:39 น.
หรือวันพฤหัสบ่ายโมง9นาทีค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณทำอาชีพเป็นงานโปรเจกต์ได้เงินเป็นก้อนๆได้เป็นก้อนใหญ่แล้วก็ทำงานใหม่แล้วก็เป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยคุณไหว้ได้วันเดียวคือวันอังคารเวลาบ่ายโมง9นาทีอันนี้คือสตาร์ทเริ่มต้นแต่คุณสามารถทำความสะอาดทั้งวันคือก่อนเวลาเนี่ยคุณสามารถทำความสะอาดจัดที่หิ้งพระนั่นนี่นู่นนั่นแล้วพอถึงเวลาคุณก็ รดน้ำไปที่มืออย่างที่กัดบอกนะอันนี้คือเลิกในการรดน้ำแต่คุณสามารถตื่นเช้ามาทำความสะอาดก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ต่อไปถ้าผลรวมได้2ค่ะอันนี้ ได้2วันแล้วก็ได้คนละอันเท่านั้นนะคะก็คือถ้าคุณทำอาชีพเป็นอาชีพ ที่เป็นอาชีพเงินเดือนแล้วกันกัดขอใช้คำพูดว่าอาชีพเงินเดือนกับอาชีพโปรเจกต์นะก็จะได้ไม่ต้องอธิบายคำนี้ตลอดเวลาเดี๋ยวเทปมันยาวไปนะคะถ้าคุณเป็นอาชีพเงินเดือนเวลา 7:09 น.ถ้าคุณเป็นอาชีพโปรเจกต์นะคะให้ไหว้คือวันอังคารตอน บ่ายโมง39 นาทีอันนี้มี2อย่างเท่านั้นนะไม่ได้มีให้เลือกนะก็คือเป็นตามนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าบ้านเลขที่ของคุณตก3ค่ะ ถ้าคุณเป็นอาชีพเงินเดือนนะคะไหว้วันพฤหัส 7:09 น.เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นอาชีพโปรเจกต์นะคะมี2วันให้คุณเลือกค่ะก็คือตอน 8:29 น.กับตอน 8:39 น.คนละเวลานะถ้าสมมุติว่าบ้านเลขที่ของคุณผลรวมได้เลข4หรือได้เลข7นะคะวันอังคารคุณไหว้ได้ตอน 10:08 น.หรือวันพฤหัสตอน 11:39 น.นะคะแล้วถ้าคุณเป็นอาชีพโปรเจกต์นะคะก็จะไหว้วันอังคารตอน 11:39 น.แล้วก็วันพฤหัสตอน บ่ายโมง12 นาทีค่ะอันนี้คือเลิกที่เริ่มสตาร์ทไหว้นะแต่ทำความสะอาดได้ก่อนอย่างที่บอกนะไม่ใช่บ่ายโมงโอ้ตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรรอ เลิกไม่ต้องค่ะทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยตั้งหิ้งพระตั้งพ็อปให้เสร็จรดน้ำเสร็จไหว้เสร็จจบนะคะต่อไปบ้านเลขที่ผลรวมได้5ค่ะ ผลรวมได้5นะคะวันอังคารถ้าคุณทำอาชีพเป็นอาชีพเงินเดือนนะคะวันอังคาร 8:39 น.วันพฤหัส 10:09 น.ค่ะหรือถ้าคุณเป็นอาชีพโปรเจกต์นะคะวันอังคาร 10:09 น.วันพฤหัส 11:39 น.ค่ะบ้านเลขที่ตก6นะคะบ้านเลขที่ผลรวมกันได้6วันอังคารนะคะ 7:09 น.แล้ววันพฤหัสนะคะ 8:39 น.ค่ะส่วนถ้าคุณเป็นอาชีพโปรเจกต์นะคะวันอังคาร 8:41 น.วันพฤหัส 10:09 น.ค่ะสุดท้ายนะคะสำหรับบ้านเลขที่ผลรวมกันได้8นะคะอันนี้ไม่ได้มีให้เลือกนะคะก็คือถ้าเป็นวันอังคารก็จะเป็นเวลาบ่ายโมง8นาทีสำหรับอาชีพที่เป็นอาชีพเงินเดือนนะคะส่วนถ้าคุณเป็นอาชีพโปรเจกต์นะคะคุณจะได้ไหว้วันพฤหัสเลิกเช้าหน่อยนะคะ 6:59 น.ค่ะอย่างที่กัดบอกไปนะคะสมมติว่าวันของคุณเนี่ยอย่างสมมติว่าบ้านเลขที่ของคุณตก4 7ผลรวมกันได้4ได้7ได้5หรือ ได้6อย่างเงี้ยคุณมี2วันให้เลือก2เวลาให้เลือกเลือกเอาที่สะดวกค่ะไม่ต้องไหว้ทั้ง2วันนะฤกษ์ปีนี้ที่ให้ไปก็เป็นฤกษ์ปีใหม่สรงน้ำพระสำหรับเรื่องการหาเงินเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณบ้านหลังนี้นะคะถ้าใครมีบ้านหลายบ้านนะคะ ก็ต้องดูว่าคุณอยู่บ้านไหนเป็นหลักเก็บเงินที่บ้านไหนเป็นหลักก็ไปไหว้ที่บ้านหลังนั้นค่ะแต่ถ้าสมมติว่าในบ้านหนึ่งหลังนะคะมีคนอยู่หลายคนแล้วก็บางคนทำอาชีพเป็นเงินเดือนบางคนทำอาชีพโปรเจกต์ก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าใครเป็น main หลักของบ้านใครเป็นเสาหลักของบ้านจริงถ้าสมมติว่าคุณมองว่าเสาหลักของบ้านจริงๆเนี่ยเป็นทำอาชีพโปรเจกต์ก็ต้องเอาฤกษ์อิงตามโปรเจกต์นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุยกันแล้วเอ้ย main หลักของบ้านเป็นคนที่ทำอาชีพเงินเดือนก็ต้องเอาฤกษ์ของคนที่เป็นอาชีพเงินเดือนนะคะคำว่าที่กัดพูดคือเงินเดือนกับโปรเจกต์ไม่ได้หมายความว่าเงินเดือนโปรเจกต์เท่านั้นนะกัดแค่พูดลักษณะของเงินถ้าเป็นลักษณะของเงินเดือนก็คืออ่ะคุณรู้แล้วว่าแต่ละเดือนคุณต้องได้ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ถ้าคุณสมมติว่าคุณมีอาชีพโปรเจกต์คุณก็ต้องรอให้งานจบแล้วคุณถึงจะได้เงินมาเป็นก้อนงานจบแล้วเป็นก้อนอันนี้ก็ต้องไปดูลักษณะของแต่ละคนนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีอาชีพที่ต่างกันแล้วก็มีลักษณะการเงินที่ต่างกันก็คือฤกษ์ที่ให้ไปก็เอาเป็นฤกษ์ที่ให้มันเหมาะกับลักษณะของการเงินของคนที่หาเงินเป็นหลักในบ้านแล้วกันนะคะบางบ้านเลขที่อาจจะได้ฤกษ์ไป2อันให้เลือกบางบ้านเลขที่อาจจะได้ไปแค่ฤกษ์เดียวก็ถ้าสะดวกแล้วทำตามได้แล้วมองว่าอยากทำแล้วจะได้สบายใจก็ลองเอาฤกษ์ที่เราให้ปีนี้นะคะไปลองไหว้กันดูไหว้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีในวันปีใหม่ไทยปีนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ